อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทุกท่านรอคอยกับการเปิดตัวชุดประจำชาตินะครับกับน้องๆของเราทั้ง 4 คนบนเวทีระดับนานาชาติ และสำหรับในช่วงนี้ครับเราจะมาเปิดตัวชุดประจำชาติกับรองอันดับ 4 Miss Grand Thailand 2022 กับมาริมาสุพัชราเกลี้ยงพร้อม กับชุดที่จะไปใช้บนเวที Miss Tourism International 2022 ขอเชิญรับชมได้เลยครับ And the national costume for fourth runner-up Miss Grand Thailand 2022, Marima Supatra Kriengprom from Miss Tourism International 2022. ชุดแมงยุมวะ แมงยุมวะคือแมงกระพรุนน้ำจืดสายพันธุ์น้ำไหลสายพันธุ์เดียวในประเทศไทย ที่พบได้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นแมงกะพรุนน้ำจืดอันดับ 6 ของโลก มีลักษณะการเคลื่อนไหวหุบเข้าและกางออก คล้ายการขยุ่ม และชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นจึงเรียกขานกันว่า แมงยุ้มวะ ซึ่งสามารถพบเห็นได้ที่แก่งบางระจันอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ชุดออกแบบโดย สุทธิขอนอินสม ตัดเย็บโดยร้านห้องชุดฟรอง
Just let our sparkling seas wash all your cares away. More than you ever knew how to be free. A world of make
And next we have the national costume for second runner-up Miss Grand Thailand 2022, Tanawan Wick for the Miss Globe 2022. ชุดคนเลี้ยงช้าง ช้างถือเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทย ที่แสดงถึงพลังอำนาจบารมี และความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งจังหวัดสุรินทร์ถือเป็นจังหวัดของเมืองช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลก และชาวสุรินทร์มีวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับช้าง และถือว่าช้างเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ช้างเกื้อกูลคน คนดูแลช้าง จึงได้หยิบยกวิถีชีวิตช้างกับคนของชาวสุรินทร์มาเป็นแรงบันดาลใจในชุดประจำชาติชุดนี้ ชุดออกแบบตัดเย็บโดย คนสร้างศิลป์ by อนุชาแพงมา และห้องเสื้อบ้านไสทอง by พงศกรสถิตยารักษ์
A heaven here on earth, we can inspire your dreams. Let our two Collide, there's wonders to see. A world of make-believe, sharing your smile. It has to be Thailand, once in a lifetime.
And next we have the national costume for first runner-up Miss Grand Thailand 2022, Heidi Amanda Amanda Jensen from Miss Intercontinental 2022. ชุดสักคาสมุทร องค์นาคานาคินีผู้ยิ่งใหญ่ ผู้มอบสายน้ำความร่มเย็น อุดมสมบูรณ์ ผู้พิทักษ์ปกปักรักษาโลกมนุษย์ ชาวไทยมีความเชื่อและนับถือพญานาค ซึ่งจะปรากฏได้ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ผ่านสัญลักษณ์ต่างๆ ทั้งงานสถาปัตยกรรม วัดวาอาราม ภาพจิตรกรรม รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญ ซึ่งผูกโยงร้อยเรียงเรื่องราวต่างๆ ที่เชื่อมโยงความเชื่อของพญานาค พุทธศาสนา ประเพณี และวัฒนธรรม ชุดออกแบบโดยคุณทิวากรแก้ววงศา ตัดเย็บโดยทัชใจ
A different feeling, a deeper happiness. Once in a lifetime, from simple stories to nights of glorious heaven. All here for you.
เอาละครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับและนี่คือ ชุดประจำ
New friends will guide you through to reach the best of you.
ชาติของพวกเธอ ทั้ง 3 คนครับ
Once in a lifetime, so help them find you.
ทั้งมาริมา
Let them remind you a new life
ไฮ ดี้และทีน่าเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ ตระการตาจริง
is all has started.
ๆนะครับ สุดยอดจริง ๆ และนี่นะครับ เราเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกันนะครับ กับชุดประจำชาติของน้อง ๆ ทั้ง 3 คนนะครับ บนเวทีระดับนานาชาตินะครับ ทั้ง 3 เวทีเลย ครับผมตอนนี้ครับอ่ะให้อมาริมาเอาลงก่อน เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องๆ ของเราทั้ง 3 คนนะครับ ว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่ได้สวมใส่ชุดนี้ และที่สำคัญชุดนี้จะเป็นชุดของน้องๆ บนเวทีระดับนานาชาติครับมาริมาครับ
ก็สำหรับชุดนี้นะคะ มารู้สึกว่าเป็นชุดที่ท้าทายมาก ๆ แต่ว่าก็ไม่เกินความสามารถของมาแน่นอน เพราะว่าเป็นชุดที่จะต้องใช้พลังงานกล้ามแขนเยอะมากในการที่เราต้องแบบยุมวะ แล้วคือเราต้องทำเพราะไม่งั้นมันจะไม่ใช่signature ของชุด แล้วมาก็เชื่อว่านะคะ ต่างประเทศจะต้อง love ชุดนี้แน่นอน เพราะมันยิ่งใหญ่อลังการมาก
ขอบคุณมาริมานะครับอ่ะขออนุญาต ขยับข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ไปหาน้องช้างของเรากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับทีน่าของเราเป็นยังไงบ้างครับน้องช้าง
ทำไม่ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดี ก็ทีน่ารู้สึกดีใจนะคะ เห็นไหมคะ งวงบังนิดนึง รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้สวมใส่ชุดช้าง เป็นชุดประจำชาติ หอบเลยอะ ก็นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าชุดเนี้ย คือถ้าถามว่าถามต่างชาติว่านึกถึงประเทศไทยเขานึกถึงอะไร เขาก็ต้องนึกถึงช้างเป็นอันดับแรก แล้วก็เชื่อว่าชุดช้างชุดนี้จะสามารถไปมัดใจกรรมการของเวที The Miss Globe ได้ค่ะพี่แชมป์
ผมแน่นอนครับว่าชุดนี้นะครับต้องมัดใจคณะกรรมการนะครับและเป็นอีกหนึ่ง signature ของเรานะครับถ้าเกิดนึกถึงเมืองไทยนะครับเราก็ต้องนึกถึงช้างไทยนั่นเองนะครับและนี่คือชุดประจำชาติของทีน่าบนเวที The Miss Globe นั่นเองครับ ไปกันที่อีกหนึ่งคน สวัสดีครับไฮดี้ ครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้สวมใส่ชุดนี้นะครับที่จะเป็นนะครับชุดประจำชาติของเวที Miss Intercontinental ครับ
รู้สึกทรงพลังค่ะ เพราะว่าบอกตามตรงว่ามันบ่งบอกความเป็นไทยมาก ๆ แล้วบอกความเป็น ครอบครัวของไฮดี้มาก ๆ นะคะ เพราะคุณแม่ไฮดี้เองเนี่ยเป็นสายพญานาค แล้วพอเราได้เกียรติใส่ชุดนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกแบบ เหมือนมีแม่มาเดินด้วย feeling เหมือนมีแม่มาให้กำลังใจ แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราไปถึงอียิปต์เนี่ยอาจจะห่างไกลบ้านถึง 3 อาทิตย์ก็จริง แต่พอได้ใส่ชุดนี้เดินบนเวทีอีกครั้งเนี่ยไฮดี้เชื่อว่าคุณแม่ดี้จะส่งต่อบทสวดมาให้ไฮดี้แน่นอนทำให้ไฮดี้เนี่ยไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องได้ด้วยเวทมนต์และได้ด้วยบทสวดมันต้องได้สักทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเราจะมีความทรงพลังมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะต้องคว้ามงสองได้แน่จากการได้ใส่ชุดนี้แน่นอนค่ะ
โอ้สุดยอดจริง ๆ ครับ อ่ะท้ายกันนี้อยากจะฝากแรงเชียร์แรงใจจากแฟน ๆ สักนิดหนึ่งนะครับไฮดี้
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง 4 คนนะคะ แล้วก็รอติดตามด้วยว่าน้องหนูดีจะได้ไปเวทีไหน แล้วก็ฝากเชียร์พวกเราทั้ง Miss Grand Thailand เลยนะคะ เราบอกตามตรงว่าพวกเราเนี่ยทำเต็มที่กันมากจริง ๆนะคะ ถึงแม้ว่างานจะรัดตัวกันบ้าง famous บ้างใด ๆ แต่เราก็มีเวลาที่จะแบ่งไปเตรียมตัวของเรากันแน่นอนนะคะ เพราะเราไม่ได้ไปกันเล่น ๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเราได้ top 5 Miss Grand Thailand แล้วเราจะเพียงพอหรือพอแค่นี้ เราจะเอามงมาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ชีวิตเราจะทำได้ จะทำให้พอให้ประเทศไทยภูมิใจในตัวพวกเราไทยแลนด์ได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไฮดี้ด้วยนะครับอ่ะมาทางด้านนี้มาทางฝั่งของทีน่ากันบ้าง อยากจะขอกำลังใจอะไรจากแฟน ๆ ของเราบ้างครับทีน่า
<laughs> ก็ การประกวดครั้งนี้นะคะ พวกเราก็เตรียมตัวกันมาอย่างดีจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ตั้งใจกันมากๆ ก็เลยอยากจะขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องชาวแกรนด์นะคะ แฟนคลับทุกคนที่รับชมผ่านณที่นี้แล้วก็ผ่านไลฟ์สดด้วยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีน่า มาริมาไฮดี้พี่อิงฟ้า แล้วก็เร็วๆนี้จะเป็นน้องหนูดีนะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยค่ะ พวกเราทุกคนจะเอามงกลับมาให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากงวงทีน่าคืนด้วยนะครับ
ครับผมไปทางด้านนู้นกันบ้างครับมาริมาครับ
อยากจะให้ขอกำลังใจจากแฟนๆที่เชียร์เราทางด้านนี้ครับมาริมา
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ มาขอสัญญาไว้ตรงนี้ก่อนว่าจะยก weight เยอะๆ แล้วมันบังคับให้มาออกกำลังกายลงไปในตัวด้วย เพราะว่าเราจะต้องแบบเอาอยู่ไม่ว่าจะเป็นชุดประจำชาติหรือชุด final หรือชุดอะไรก็แล้วแต่แล้วมาเชื่อว่ามาทำได้ แล้วก็อยากจะขอกำลังใจจากพี่ๆทุกคนนะคะ พี่ๆแฟนคลับทั้งในฮอลล์นี้แล้วก็ในไลฟ์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้มาแล้วก็ไหนๆก็เดือนพฤศจินะคะ พี่ฟ้าก็เสร็จแล้วใครอยากไปเชียร์มาที่มาเลเซียก็ยินดีนะคะ
เอาละครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทั้ง 3 คนของเรากันด้วยนะครับ มาริมาทีน่าและไฮดี้